ในแต่ละวัน คุณคิดว่าเราจะต้องใช้เวลาไปกับการเดินทางบนท้องถนนยาวนานแค่ไหน เราต้องสูญเสียทั้งพลังงาน เวลา และค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่กับการตัดสินใจที่ผิดพลาด จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงสภาพจราจรที่หนาแน่น และวางแผนการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับการติดอยู่บนท้องถนน มูลนิธิศูนย์ข้อมูลจราจรอัจฉริยะไทย หรือ iTIC เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร จดทะเบียนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยการสนับสนุนจากสมาคมระบบขนส่งและจราจรอัจฉริยะไทย ตลอดจนความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ โดยมีบทบาทเป็นศูนย์รวบรวมและพัฒนาข้อมูลจราจร จากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และนำไปเผยแพร่สู่สาธารณะแบบเรียลไทม์ เพื่อช่วยคลี่คลายปัญหาจราจร ส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน ตลอดจนเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพระบบขนส่งของประเทศ การทำงานของ iTIC เริ่มต้นจากการรวบรวมข้อมูลจราจรจากแหล่งต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง กล้อง ซี ซี ที วี ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สอง ข้อมูลจากรถแท็กซี่ รถขนส่ง หรือรถยนต์ทั่วไป ตลอดจนโทรศัพท์มือถือที่มีระบบ จี พี เอส ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งทิศทางและความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ สาม ข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน เช่น อุบัติเหตุ การซ่อมบำรุงถนน หรือน้ำท่วม ข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาประมวลผล พร้อมกับจัดเรียงระบบข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐานเดียวกัน และมีประสิทธิภาพสูง พร้อมสำหรับการรายงานสภาพจราจรแบบเรียลไทม์ โดยข้อมูลจราจรดังกล่าว จะถูกส่งไปยังผู้ใช้ผ่านหลายช่องทาง เช่น ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งผู้ใช้สามารถเข้าไปดูรายงานสภาพจราจรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itic foundation ดอท โอ อาร์ จี หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iTIC ได้ที่ App Store และ Google Play นอกจากนี้ยังมีช่องทางการส่งข้อมูลผ่านทางคลื่นวิทยุ ซึ่งปัจจุบันใช้เทคโนโลยีในการส่งข้อมูลที่เรียกว่า Radio Data System Traffic Message Channel หรือ อาร์ ดี เอส ที เอ็ม ซี ซึ่งผู้ใช้สามารถรับข้อมูลจราจรผ่านอุปกรณ์ Navigator บนรถยนต์ โดยไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต และทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลจราจรที่เชื่อถือได้ และใช้เป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจและการเลือกใช้เส้นทางที่เหมาะสม ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ทันสมัย และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวัน เริ่มต้นง่ายๆ เพียงตรวจสอบสภาพจราจรเพื่อวางแผนการเดินทางก่อนออกจากบ้านหรือที่ทำงาน ท่านจะได้ไม่ต้องใช้เวลาอันมีค่าไปบนท้องถนนโดยไม่จำเป็นอีกต่อไป